เมนสายรุ้ง เดินขึ้นเป็นสีแดงเป็นขอบไปสีเหลือง
เพื่ออะไรครับ
เหมือนกับปูพรม เมนสีรุ้ง แล้วถ่ายอาตมาด้วยเหรอ ทำขึ้น ให้ดูแล้วมันสบาย
อ๋อทำให้เหมือนกับเป็นดอกไม้เลยใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
เขามาดูหลายคนแล้ว รถก็มาดู
มันมีข้างบนด้วย
เขาก็ ใช้ไม้ไผ่ทำเป็น นั่งร้านขึ้นไป
ครับ
ไม่มี
มีแต่หลัง
ได้มันไม่เป็นสีน้ำมันทาปูนทากระเบื้อง
ครับ
แต่ช่างเขาบอกว่ามันทาได้ก็เลยเอาทาได้ก็เอา
ขอโทษครับ
2-3 ปีนะ ต้องขูดต้องเกาต้อง ขัดออก
ถ้าศพคนยากไร้ก็ไม่ต้อง
หลังสุดท้ายของ ทุกคนทุกชีวิต จะต้องมาอยู่ที่นี่
ดูแล้วมันก็สบายตาค่ะ <laughs> มันสดใสดีค่ะ
อ๋อก่อนนี้นะก่อนหน้านี้สีเป็นยังไงครับ
ก่อนหน้านี้สีมันไม่ค่อยจะดีขึ้นนะคะ พอถูกปรับปรุงนิดหน่อยมันก็ดีค่ะ
ทำ เมรุเผาศพเป็นแบบสีแบบนี้ครับ
ก็ทำไมคิดว่าไอ้ญาติโยมเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นเมมเขากลัวเมมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นทำเป็นหลายหลากหมากสีเป็นสีรุ้งขึ้นมา โยมเขาก็คงจะ ไม่กลัวไง ก็ดูแล้วมันก็สบายใจเนี่ย <laughs> มันก็ชวน มันก็ทำไม่ให้น่ากลัวนะ
เริ่มทาสีมาตั้งแต่ปีไหนครับหลวงพ่อครับ
เริ่มทาสีมาตั้งแต่ปี สี่มันก็ไม่นานนะโยม
สีที่ใช้เป็นสีอะไรยังไงครับ
4 4 2 เอ้ย 62มั้ง
ครับ สีที่ใช้เป็นสียังไงครับ
สีน้ำมัน
เป็นสีน้ำมันครับทั้งหมดกี่สีครับหลวงพ่อครับ
ทั้งหมดนี้มัน เจ็ดสีใช่หรือเปล่าดูสิ
อ๋อรวมเลยใช่ไหมครับ
รวมเลย
ครับ แล้วไอ้เงินที่นำมาใช้ทาเนี่ยเป็น
ก็เป็นของชาวบ้านของญาติโยมศรัทธาจากญาติโยม
อ๋อ หลวงพ่อเกริ่นเรื่องนี้กับญาติโยมญาติโยมเลยมาช่วยใช่ไหม
ญาติโยมเขาเห็นเขาก็คนละเล็กละน้อย
ครับ
แต่ก็มีเจ้าภาพอยู่ เขา เป็นไอ้นั่นน่ะ เป็น อัยการน่ะ
ครับ
เขามาช่วย 50,000
ครับหมดเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่
ช่วยเป็นเจ้าภาพ 50,000
ครับหมดเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับหลวงพ่อครับ
งบก็ประมาณ 160,000นี่แหละ 160,000นี่แหละ
ครับ อันนี้ ญาติโยมที่มาฌาปนกิจศพเนี่ย เขามาเขาว่ายัง
ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะเขาก็ว่าดีเนาะน่าอยู่ก็ว่าอย่างนี้ มันทำไม่ให้น่ากลัวไง
ครับ เป็นอะไรฮะ
เป็นบ้านหลังสุดท้ายของทุกชีวิตไงทุกคนนะทุกคนก็ต้องมาที่นี่ ก็เลยทำให้มันสวยๆงามๆขึ้นมาหน่อย
ให้กับทุกชีวิตทุกคน
นะ
<laughs>